อ่ะ กลั้นหายใจขณะอาบน้ำนี่ก็ไม่ยากนะปกติหายใจเป็นเรื่องของ pons medulla แต่อันนี้เป็น somatic ถูกปะ respiration ใช้ใครแทรกแซงคะ cerebrum นะคะแต่อันนี้ยากละ ประมวลผลเรื่องกลิ่น ตรงไหนของสมองประมวลผลเรื่องกลิ่นคะ ตรงไหนคะ ตรงไหนจำได้ไหม โชคดีเขาไม่ถามละเอียดถูกไหมเขาเอา part ใหญ่ๆน้องก็ตอบไปเลยว่าอะไรคะ Cerebrum จบไหม จบเลย ถูกปะตรงเนี้ย นะ cerebrum จบเลยนะคะก็ตอบคือข้ออะไรคะ D dog นี่คือใจดี โอเคไหม นะแต่น้องต้องรู้ว่ามันส่งเข้าไปที่ไหนนะ amygdala ได้ฮิปโปแคมปัสได้ใช่ปะมี limbic มีไฮโปทาลามัสได้ใช่ปะ ใช่ปะเพราะมันส่งก็กลิ่นมันส่งผลเรื่อง aromatherapy ถูกปะส่งผลต่อ autonomic ได้ส่งผลต่ออารมณ์ได้โอเคไหมน้องก็ต้องไปอ่านเพิ่มนะครับพวกนี้ก็ผลเพิ่มเขาสอบใจดีอ่ะออกง่ายก็จบ อันนี้ในสัตว์ก็คือ olfactory bulb ใหญ่ถูกปะของเราก็เปลี่ยนไปใช้ cerebrum ประมวลผลแทน อย่างข้อสอบปีล่าสุดก็ไม่ยากนะ65เงี้ย ถามว่า cerebellum ฝ่อจะเกิดอะไรขึ้น น้องคะเหมือนเราเอาคะแนนนะคะน้องคะแนนอะใส่พานบายสีเปิดกรวยแล้วประเคนให้แบบ จงรับไป ตอบ cerebellum ส่งผลต่อ การ ทรงตัวง่ายมากนะเมื่อคะแนนใส่บายสีแล้วก็มอบให้ในอ้อมใจนะอย่างเงี้ยต้องได้โอเคปะ ต่อมา ให้ A B C ถามว่าข้อไหนถูก A คือ FSH ได้ไหมคะ ได้ปะ ได้แต่ไม่ได้มาจาก follicle ถูกไหม FSH มาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า B คือเอสโตรเจนได้ไหม ได้ B เอสโตรเจนได้มาจาก follicle ไม่ทำให้ไข่ตกค่ะ B กระตุ้น LH ต่างหาก C คือ LH ใช่ไหมได้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าใช่ไหมใช่ไข่ตกใช่ไหมใช่ข้อ C เนี่ยถูก D โปรเจสเตอโรนใช่ไหมใช่ corpus luteum ใช่ไหมใช่หลั่งโดย B ไหมไม่ใช่หลั่งโดย LH A กระตุ้นให้ C สูงขึ้นจะไข่ตกไม่ใช่ A ค่ะเอสโตรเจน B นะ ต้องแม่นเห็นไหม เข้าใจยัง แต่มันออกตรงนะคือมันออกตรงเนี้ยทุกปีออกแน่นอนนะอย่างข้อนี้อันนี้ก็เหมือนกันให้โปรเจสเตอโรนคุมกำเนิดยังไง แน่นอนค่ะ คุมกำเนิดแรกโปรเจสเตอโรนคือไข่ไม่ตกถูกปะ ถูกปะแต่ข้อสอบไม่มี ข้อสอบต้องตอบว่าอะไร นี่สมบัติที่สองมันคือเมือกปากมดลูกเหนียวข้น โอเคป่ะ นะคะอ่ะต่อมาอีกข้อหนึ่งให้กราฟมาถามว่า X น่าเป็นใคร ไม่ยากนะ ฮอร์โมน X ไม่ลดด้วยหลังวัน21แล้วแสดงว่า X ทำมาท้องถูกไหม ไม่ลดแสดงว่าท้อง ถามว่าฮอร์โมนไหนเพิ่ม HCG ค่ะมาจากรกจบ เห็นไหม ให้กราฟฮอร์โมนปกติมา X คือโปรเจสเตอโรน แต่ถามถึง HCG อย่างเงี้ยคือน้องต้องแม่นอะคือต้องชำนาญแล้วมันออกทุกปีอะออกซ้ำๆๆๆย้ำๆมา อ่ะต่อมาค่ะ W เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ยับยั้งฮอร์โมน LH จากต่อมสมองส่วนหน้านะคะถามว่าทาน W แล้วเปลี่ยนแปลงยังไงอันนี้ชัดเจนละยับยั้ง LH เนี่ยอันนี้ต้องเป็นอะไร W ต้องเป็นอะไร โปรเจสเตอโรนแน่นอน ถูกปะโปรเจสเตอโรนแน่นอนนะคะให้โปรเจสเตอโรนทำอะไรได้บ้างคะ นะคะ พัฒนาได้แต่ต้องไม่ตกไข่ถูกปะ ถูกปะ endometrium ต้องหนา ถูกปะ กดเอสโตรเจนไม่เพิ่มหรอก ถูกปะคำตอบข้อนี้แหละ HCG ไม่มีเพราะ HCG มาจากการฝังตัวต้องฝังตัวถึงจะมี HCG นะคะไม่ตกไข่แค่นี้ นะคะถือว่าก็ออกตรงไปตรงมานะตรงไปตรงมาอยู่ ถูกปะพอไข่ตกคำว่าลูเทียมปุ๊บมันจะสร้างเอสโตรเจนต่อฉะนั้นช่วงกลางท้ายเดือนจะขึ้นเป็นเอสโตรเจนขึ้นและเอสโตรเจนก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง น้องต้องจำ pattern ของกราฟแล้วบอกเลยว่าเห็น pattern ปุ๊บเนี่ยแล้วจิ้มเลยว่าใคร จำนะคะ FSH ขึ้น2รอบต้นเดือนกับกลางเดือน LH ขึ้นรอบเดียวคือกลางเดือนเอสโตรเจนขึ้น2รอบก่อนต้นก่อนกลางเดือนกับปลายเดือนกับกลางกับหลังช่วงหลังของเดือนโอเคไหมโปรเจสเตอโรนขึ้นลูกเดียวคือปลายเดือน นะคะเนี่ยคือสี่ฮอร์โมนหลัก โอเคไหมแล้วก็มีเนี่ยโทปิน GnRH เกี่ยวอีกโอเคปะคะนะแล้วถ้าน้องตั้งครรภ์คือวันที่14ฝังตัววันที่14ผสมที่21ฝังตัวได้จะมีคนหนึ่งที่พุ่งทะยานขึ้นมาคือ HCG ถูกปะมาวันที่21ถ้าน้องฝังตัวสำเร็จ ถูกไหมทำให้เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนอ่ะที่จะตกไม่ตกแล้วทะยานต่อไปอีก จนถึงการคลอดเลย จำได้ปะ นะคะแล้วทำให้มดลูกไวต่ออะไรออกซิโตซินมากขึ้น พอเอสโตรเจน peak อ่ะ น้องจะเอสโตรเจนก็จะหลั่งแล้วให้เกิดการคลอด ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ พวกนี้ต้องจำหมดเลยนะขึ้นวันไหนขึ้นเมื่อไหร่โปรแกรมไงออกข้อสอบแน่นอน โอเคปะ นะ ขออนุญาตที่จะแบบโอ้โหไม่ได้อธิบายแต่ต้นนะอธิบายแต่ต้นคือ2ชั่วโมง นะคะเราก็ต้องนึกอ๋อเออใช่ว่ะใช่ว่ะใช่ว่ะสีตัวนี้กูจำได้โอเคไหมสีนี้ผมจำได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิด21ฝังตัวใช่ไหมคะมันก็จะ HCG ขึ้นแต่ขึ้นแค่ 2-3 เดือนนะ HCG ขึ้นแค่ 2-3 เดือนเพราะว่าหลังจากนั้นรกมันจะสร้างเองถูกปะ รกจะสร้างเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเองงั้นเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนจะขึ้นต่อแต่ HCG จะตกละเพราะใช้จากเพราะรกกระตุ้นแล้ว โอเคไหมคะอีกตัวที่น้องลืมคือเมลาโทนิน เมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่หลั่งตอนนอนจำได้ไหม ที่เราให้บอกว่าเด็กเล็กต้องนอนอย่างเพียงพอ เพราะอะไรเพราะเมลาโทนินจะทำให้เด็กนอนอย่างเพียงพอแล้วมันจะไปยับยั้งอะไร GnRH โอเคไหมทำให้เด็กอ่ะ เป็นเข้าสู่วัยรุ่นในเวลาที่เหมาะสมไม่เป็น premature puberty premature ว่าก่อนเวลาถูกไหม puberty ว่าเป็นวัยรุ่นก่อนเวลาไม่ทำให้เป็น premature puberty โอเคไหม นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ ฮอร์โมน โอเคปะเราก็ต้องแต่ข้อสอบมันจะออกแค่เนี้ยสี่ตัวหลักเนี่ย นะนานๆจะไปออกที่ GnRH ทีนึงนานไปเมลาโทนินไม่นานไปเทสโทสเตอโรนเข้าใจความหมายไหมแล้วก็มี HCG ที่ออกบ่อยนะคะรวมถึงคุมกำเนิดด้วยนะ คะคุมกำเนิดคืออะไรคุมกำเนิดคือ น้องให้กินอะไรคะโปรเจสเตอโรนเป็นหลักถูกไหม โปรเจสเตอโรนเป็นหลักถูกไหม ตั้งแต่วันที่1ของรอบเดือนเลยถูกไหมคะ มันก็ทำให้ไข่ตกได้ไหมไม่ได้เพราะโปรเจสเตอโรนมีอะไร negative feedback ต่อ LH พอไข่ไม่ตกมันก็ไม่ท้อง โอเคปะ นะแล้วโปรเจสเตอโรนทำให้อะไรทำให้เมือกปากมดลูกเหนียวข้นอีกอสุจิก็ผ่านไปไม่ได้อีกโอเคไหมมี2กลไกนะกดการตกไข่กับเมือกปากมดลูกเหนียวข้น โอเคไหมคะ มีโปรเจสเตอโรนให้อีกนะครับเพราะถ้าคุมกำเนิดคือกินโปรเจสเตอโรนไป21วันคือกินเติมตรงเนี้ย เนี่ยโปรเจสเตอโรนมันขึ้นตรงวันที่ peak วันที่21ไหมเรากินเติมไปช่วงเนี้ย มันจะท้องไม่ได้ แล้วหยุดกินไป7วันก็มีประจำเดือนตามปกติ โอเคไหมนี่คือคุมกำเนิด ด้วยฮอร์โมน นะโอเคตามนี้ มาดูข้อสอบเลยนะให้ผนังความหนา endometrium มาแล้วให้จำนวนวันมาแล้วก็แบบอย่างเงี้ย รู้เลยอะว่านี่คือท้องแล้วอะ pregnant อันเนี้ยคือ pregnant แล้ว อันนี้คือ pregnancy อะ คือมันหนามากๆอะ pregnancy ไม่ pregnancy ก็อะไรคะ CA มดลูก มีกรณีหนึ่งเป็นไปได้คืออะไร uterus carcinoma CA มดลูก คือ CA มดลูกคือผนังมดลูกเป็นมะเร็งมะเร็งหนาตัวต่อเวลาอันนี้เป็นไปได้ CA มดลูก นะแต่พี่ว่าจะเป็น pregnant มากกว่านะโดยที่ตรงเนี้ย ชุดมันบางๆอ่ะ น่าจะเป็นรอบเดือน เข้าใจความหมายไหม นะฮะ ทีนี้อันเนี้ยน่าจะเป็นช่วงที่มีประจำเดือนอยู่ แต่อันเนี้ย น่าจะเป็นช่วงที่ท้องละเป็นรอบเดือนที่หลัง นะคะ ถ้าจะตัดจริงๆอะค่ะน้อง นะคะถ้าจะตัดอะพี่ว่าต้องตัดตรงประมาณสัก อันเนี้ยรอบเดือนอ่ะ คือประจำเดือนมาวันที่5เนาะ แล้วก็มาอีกทีคือ35เนี่ยอันเนี้ย มาลงที่5กับ35เพราะฉะนั้นวันที่1ของแต่ละเดือนน่ะน่าจะไปอยู่ตรงนี้ วันที่1ของแต่ละเดือนอยู่ตรงนี้ ถูกไหมนะแล้วก็บวกอีก14วันก็คือ มัน50ถูกปะ มัน50ถูกปะ ก็น่าจะเป็น14วันก็ ประมาณ14วัน ก็คือ35ไป14วันก็มัน50ก็จะเป็นช่วงที่เป็นอะไรคะ ฝังตัว เป็นช่วงที่ไข่ตก ovulation ก็คือปฏิสนธิอะ fertilize เดียวนะเรียก fertilization ถูกไหมไข่ตก fertilization ovulation fertilization อยู่ช่วงนี้ แล้วก็เลยช่วงนี้ไปนิดหนึ่งก็คืออะไร อีกสัก5วัน7วันประมาณ65อีกสักมันนิดนึงอ่ะ55 5วันก็ฝังตัวก็หนาสุดพอดี ถูกปะ ถูกปะ นะคะ ทีนี้คำถามคือ อาจต้องเติมเพิ่มนิดนึงคือตรงนี้ มัน65เนี่ย น่าจะมี HCG ละ ถูกปะฝังตัวถ้า ovulation ประมาณวันที่50คือ35บวก14วันก็50ถูกปะ ก็เป็นฝังตัว ให้เป็นไข่ตกปฏิสนธิฝังตัวอีก7วันก็อีก5วันก็ได้ประมาณ55ก็ HCG หลัง ถูกปะแล้วก็ยาวไป นะครับประมาณนี้อ่ะเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง25มี HCG ได้ เป็นไปไม่ได้ไหม25นี่ ยังไม่เป็น25เป็นรอบเดือนปกติอยู่เลยเพราะฉะนั้นก็ผิดละ โอเคไหม30ถึง35เอสโตรเจนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ฮอร์โมนเป็นช่วงขาตกถูกไหมช่วงมีรอบเดือนก็ไม่ใช่อ่ะ ช่วงมีรอบเดือนไม่เกี่ยว ถูกไหม หลังวันที่55นะคะจะเกิดการเติบโต follicle รอบใหม่เป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะมันท้องแล้ว HCG มาแล้ว นะคะก็ไม่มี ถูกไหม นะคะต่อมาวันที่65 65คือ corpus luteum ไม่สลายยังทำงานต่อเป็นไปได้เพราะ HCG หลั่งแล้ว corpus luteum อยู่ต่ออีก 2-3 เดือน นะฮะอันนี้เป็นไปได้ที่ถูกเลย นะ10ถึง25เป็นผลมาจาก LH ใช่ไหม10ถึง25เนี่ยหนาตัวขึ้นเนี่ยไม่ใช่ผลมาจาก LH เป็นผลมาจากของผลรวมกันของเอสโตรเจนก่อน10ถึง25เนี่ยค่ะน้องไม่ใช่เป็นผลมาจาก LH เป็นผลมาของเอสโตรเจนก่อน แล้วก็ตามมาด้วยโปรเจสเตอโรน ตามรอบเดือนปกติถูกไหม ถูกปะ คือหนาช่วงแรกอะเอสโตรเจนก่อน แล้ว on top จะหนามากเป็นพิเศษ ถูกไหมคะไม่เกี่ยวกับ LH เลยนะงั้นถูกต้องก็มีข้อเดียวคือข้อ 4ถือว่าง่ายนะฮอร์โมนสืบพันธุ์นี่เกี่ยวข้องกับ endometrium คือความหนาของผนังมดลูก ผ่านไหม ค่ะต่อมา นักอนุรักษ์ช่วยลูกลิงอุรังอุตังพ้นจากค้าป่า ถูกขังในกรงอย่างดี ตอนแรกหนีไปอยู่ในกรงมุมหนึ่งของกรงนะที่คนมาใกล้นะต่อมาเริ่มไม่หนีไปแอบ แล้วเพราะว่ารู้ว่าคนนี้ไม่ทำอันตรายที่สุดก็ไม่หนีแล้วอันนี้เป็นอะไรคะ habituation ฝังใจ อันนี้คิดถึงบัวน้อยใช่ปะบัวน้อยปะ ไอ้กอริลลาที่อยู่ที่พาต้า ชื่ออะไรบัวน้อยปะ ใช่ปะ หรืออะไรนะ กอริลลาพาต้าชื่ออะไรอะ สัตว์ป่าเนี่ยน้องถ้าน้องเอาบัวน้อยใช่คือมันเป็นกอริลลาที่อยู่ที่พาต้าตั้งแต่สมัยพี่เด็กๆเลยนะเป็นกอริลลาอายุแก่มากแล้ว นะคะ คือ จะบอกว่า มันเป็นสัตว์ป่าที่คนเอามาเลี้ยงนานมากอะ จนมันไม่สามารถอยู่ธรรมชาติได้แล้วอะ น้องถ้าน้องกลับไปปล่อยป่าพวกนี้มันจะตายเลยนะยายตัวนี้มันอยู่ในห้องแอร์ปลอดเชื้อตลอด30ปีเนี่ย ถ้าน้องเอามันไปปล่อยป่ามันก็คือตายหรือสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยน้องไปปล่อยป่ามันก็จะตายนะเพราะมันไม่มีสัญชาตความเป็นสัตว์ป่าไม่ได้เรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์ป่าเลยเนอะปะมันล่าอาหารไม่ได้จระเข้หรือเปล่าจระเข้ที่เลี้ยงในบ่อ ไม่กัดคนด้วยนะ จระเข้ที่เลี้ยงในบ่อเนี่ยการกัดการล่าการกัดเนี่ยแทบจะทำไม่ได้เลยอ่ะ เพราะมันไม่ชินกับการล่าสัตว์มันเคยชินกับการนอนในบ่อแล้วก็มีคนโยนไก่โยนเป็ดมาให้มัน เข้าใจความหมายไหมมันกัดตามสัญชาตญาณแต่มันจะไม่ดุเหมือนจระเข้ ที่อยู่ตามธรรมชาติที่เผลอปุ๊บหันงับหันงับอ่ะนึกออกปะนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นสัตว์ที่ถ้าปล่อยมันจะไม่ค่อยรอด นะ งั้นต้องดูแลต้องเข้าใจมันด้วยว่าถ้าน้องมาเลี้ยงเป็นสัตว์บ้านไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่สามารถคืนสู่ป่าได้ นะอันนี้คือความจริงเมื่อเวลาปล่อยพวก ไถ่โคกระบือเงี้ยเขาก็ไม่ไถ่ไปปล่อยป่านะไถ่โคกระบือก็ไถ่ไปให้เกษตรกรใช่ป่ะไปไถนาเหมือนเดิม เข้าใจป่ะเพราะว่าเขามันจะอยู่ได้ไง นะ ต่อมาค่ะ นะคะต่อมาคือฝังใจเนี่ยนี่ถามนิยามชัดเลยว่าการฝังใจธรรมชาติลูกห่านจดจำแม่ทันทีออกจากไข่และติดตามไปทุกแห่ง อะไรเป็นเฉพาะของฝังใจ น้องต้องรู้ว่าอ๋อฝังใจเนี่ย หนึ่งคือลูกห่านเนี่ยมันไม่รู้นะว่าแม่มันหน้าตายังไง จนมันมาเจอครั้งแรกในช่วง perception time มันก็รับรู้ว่าไอเนี่ยคือแม่มัน โอเคไหมแล้วก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ถูกบังคับว่ามันต้องเชื่อฟังอีนี่แต่พอพ้นจากช่วงเวลานี้แล้วมันไม่สนใจแล้ว อันนี้ถูก นะคะเกิดกับลูกห่านตัวผู้เท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่ลูกห่านจะเป็นหมดและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกี้ยวพาราสีในอนาคตเลย มันเกี่ยวแค่ว่า หลังคลอดแล้วมันจะฝังใจตามเนี่ย36ชั่วโมงถึง48ชั่วโมงเท่านั้นนั่นคือพฤติกรรมนั้นนะคะแล้วก็ไม่อยู่ใต้อิทธิพลพันธุกรรมเท่านั้น มีสิ่งแวดล้อมมาเป็นอิทธิพลเพราะว่าอะไร พันธุกรรมบอกว่าแค่ช่วงเวลานี้นะที่มีฝังใจ แต่สิ่งแวดล้อมคือ มันต้องเห็นสิ่งหนึ่งมาก่อนไม่ใช่เกิดมาแล้วบินได้แบบนกอันนั้นคือ สัญชาตญาณสัญชาตญาณเนี่ยคือพันธุกรรมล้วนเกิดมาปุ๊บบินได้เลย ไม่ต้องมีใครสอนนกเนี่ยนะน้องพอมันเกิดมาปุ๊บนะพอมันโตจุดหนึ่งอะน้องโยนมันจากรังมันก็บินได้ ไม่ต้องเห็นนกอื่นบินมาก่อนมันบินได้จับนกเนี่ยคลอดจากไข่เลี้ยงในห้อง พอโตชุดหนึ่งมันเริ่มบินทั่วห้องแล้ว โอเคปะเพราะการบินมันฝังในพันธุกรรมมาแล้วเกิดมาปุ๊บมันสามารถบินตามพันธุกรรมได้เลยมันฝังอยู่ในโครงสร้างของ memory กล้ามเนื้อสมองมาแล้วโอเคไหมแต่ไอ้ฝังใจไม่ใช่ฝังใจต้องเจอสิ่งเร้าแรกเป็นสิ่งแวดล้อมตัวหนึ่งก่อนแล้วรับรู้และไปแสดงออกในช่วงเวลาที่กำหนด โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่พันธุกรรมเท่านั้น นะแล้วโตมันจำได้ไหมไม่ได้ค่ะ เลยเวลาวิกฤตแล้วมันก็ไม่จำแล้ว โอเคไหมนะคะแล้วก็วัตถุที่เคลื่อนที่เหมือนห่านสปีชีส์เดียวกันอันนี้ก็ไม่รู้ไม่จำถ้าเห็นคนมันก็จะ ฝังใจกับคนเห็นห่านฝังใจกับห่านคำตอบคือข้อหนึ่ง ข้อสอบข้อนี้วัดนิยามลึกมาก นิยามใหม่อะ เรื่อง critical period เรื่อง perception time โอเคไหมคะน้องก็ต้องแม่นตรงนี้โอเคปะ นะแต่ไม่มีอะไร นะจบ นี่อย่างข้อนี้ก็คล้ายๆกันนะให้ข้อมูลมาอย่างข้อนี้บอกกระเรียน A น้อยลงเสี่ยงสูญพันธุ์อนุรักษ์ก็เลยให้แม่กระเรียน B เลี้ยง A แทน แต่ถึงวัยเจริญพันธุ์เพราะว่า A ไม่ผสมพันธุ์กับนกกระเรียนชนิดเดียวกันแต่เลือกผสมพันธุ์กับกระเรียน B ที่เลี้ยงดูแทนทำให้กระเรียน A ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ อ่านแล้วเหมือนคิดถึงอะไร คิดถึง imprinting ไหม คิดถึงเวลาวิกฤตไหมว่าเวลาจะสืบพันธุ์แม่งมีช่วงเวลาวิกฤตมันดันไปสืบพันธุ์กับตัวที่ ฝังใจตอนเด็ก ถูกปะถ้าเด็กมันฝังใจกับ A มันก็ผสมพันธุ์กับ A ถ้าตอนเด็กฝังใจกับ B ก็ผสมพันธุ์กับ B นะเขาก็เลยแก้โดยใช้หุ่นมือที่เหมือนกระเรียน A แทน ทีเนี้ยแล้วก็เปิดเสียงแบบเดียวกันนะครั้งเนี้ยกระเรียน A เข้าใจแล้วว่าต้องผสมพันธุ์กับกระเรียน A ไม่ผสมพันธุ์ B เนี่ยก็คือฝังใจโอเคไหมชัดเจนแล้วว่าฝังใจเพราะมันรับรู้ตอนเด็กว่าเป็นกระเรียน B พอโตขึ้นมาในช่วงเวลาวิกฤตคือช่วงเวลาผสมพันธุ์มันก็เลยอะไร ฝังใจกับ B ถูกไหมมันเลยไม่ยอมผสมพันธุ์กับ A นะคำตอบก็คือ ฝังใจ นะอ่ะ ผ่านนะข้อนี้ผ่านนะ เขาให้ข้อมูลมาอย่างข้อสอบปีล่าสุด65เห็นไหม เห็นเขาเปลี่ยน choice เรียบร้อยเลยเห็นไหมเขาใช้คำว่าเชื่อมโยงแบบเงื่อนไขเชื่อมโยงแบบผิดถูกให้เขาเปลี่ยน keyword ละเราก็รู้แล้วนี่คือลองผิดลองถูกอันนี้คือ classical conditioning ใส่บล็อกสังเกตไหมพอใส่บล็อกแล้วดีขึ้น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  ยิ่งทำบ่อยยิ่งดีเพราะมีรางวัลล่อสังเกตไหมมันต้องมีรางวัลล่อด้วยนะ ได้รับอาหารเห็นไหม มีรางวัลล่อแล้วทำดีขึ้นอันนี้เป็นอะไรคะก็เป็น operant conditioning หรือ ลองผิดลองถูก ข้อสอบปีหน้าจะออกเป็น operant conditioning ก็ได้ โอเคไหมถ้า operant conditioning ก็จบไม่มีอะไรก็คือลองผิดลองถูกนั่นแหละ แต่จะไม่มีคำว่า trial and error แล้ว ปัจจุบันข้อสอบจะไม่ใช้คำว่า trial and error แล้ว จะใช้คำว่า operant conditioning แทน นะ ข้อสอบไม่ยากง่าย ถ้าน้องแม่นนิยามก็คืออ่ะน้องคะดูข้อนี้ค่ะ ข้อนี้เป็นข้อสอบสมัยปี 66 นะคะข้อนี้นี่น่าสนใจมากนะ คือข้อนี้มันให้หนอนแมลง ไว้ตรงกลางฟักออกจากไข่100ตัว วางไว้กลางกล่อง มี4ด้าน มีแบบมีแสงไม่มีแสงชื้นไม่ชื้นอะไรเงี้ย นะแล้วก็ดูว่าหนอนเคลื่อนที่ยังไง ทำ3ครั้ง แต่คีย์สำคัญของข้อนี้คือ ไม่ใช้หนอนตัวเดิม พูดง่ายคือ first time always first time เป็นการตอบสนองครั้งแรก always first time เสมอ ซึ่งอันเนี้ยต้องระวังมากเลย นะเพราะการทดลองเนี้ยถ้าดูผิวเผินจะเหมือนการลองผิดลองถูก ถูกปะ แต่พอมาเป็น always first time ปุ๊บอะค่ะน้องมันไม่ใช่ลองผิดลองถูกละ เข้าใจความหมายไหมเพราะลองผิดลองถูกต้องทำมากกว่า1ครั้งและมีรางวัลเข้าล่อ ถูกปะอันนี้มันจึงเป็นการคล้ายๆ innate behavior การบอกว่า always first time เนี่ยมันสะท้อนว่า innate behavior คือเป็นพฤติกรรมแต่กำเนิด โอเคไหมคะ และพยานสังเกตนะคะงั้นข้อสอบเห็นไหมดูในข้อสอบสิ เห็นไหมมันจะเป็นอะไร fixed action pattern orientation habituation เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องตัด habituation ไปเลยเคยชินเนี่ย เพราะเป็นพฤติกรรมการเรียนการเจอครั้งแรกไม่มีทางไปเรียนรู้ได้ จะเป็นเรียนรู้ ทำครั้งแรกถูก มีอันเดียวคือ reasoning integration มาจากอดีตแล้วเจอทำครั้งแรกถูกเลยเนี่ย integration มาคือ reasoning ถ้าเป็นเรียนรู้อันอื่นต้องทำมากกว่า1ครั้ง ถูกปะเพราะไปเรียนรู้ไม่ได้แน่นอน นะฮะมันจะต้องเป็น innate behavior ทีนี้ fixed action pattern ก็คือ chain of reflex ซึ่งข้อนี้ไม่ได้มี chain of reflex อะไรเลยถูกไหม ถูกไหมฮะมันเลยต้องเป็นอะไร orientation คือตอบสนองตามสิ่งเร้า และวันนี้สิ่งเร้าที่ใช้ก็คืออะไรคะ นี่ไง นี่ไง ชื้น จบ เห็นไหมนิยามต้องแม่นคือพี่บอกว่าน้องต้องแม่นนิยามคือครั้งเนี้ยมันเป็น always first time เนี่ยมันเป็นครั้งแรกเสมออะยังไงเป็น innate behavior แน่นอน เพราะว่าถ้าทำครั้งแรกแล้วถูกมันมีอันเดียวคือ reasoning นอกนั้นไอ้พวกกลุ่มการเรียนรู้ตัวอื่นอะมันต้องทำครั้งที่สองที่สาม get ปะ มันก็เลยเป็น orientation คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบเข้าหาสิ่ง แบบ orientation จะเป็นแบบ kinesis ก็ได้คือเจอความชื้นก็เข้าหาความชื้น ตรงไหนไม่ชื้นฉันก็ไม่ไป โอเคปะ นะแค่นี้ข้อนี้คือน้องต้องแม่นนิยามว่า มันไม่ใช่ตัวเดิม แต่ถ้าหนอนตัวเดิม อันนี้ใช่ละ ถ้าหนอนตัวเดิมอันเนี้ยเป็นอะไรคะ trial and error หรือ operant conditioning คือมีรางวัลการอยู่รอด เพราะว่าไม่ชื้นฉันรอดไม่ได้ ถูกปะแล้วฉันก็พยายามไปที่ที่ชื้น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 ไม่ไปที่ที่มีอะไร ความแห้งแล้ง นะ อันนี้น้องต้องแม่นนิยาม ผ่านเนาะ ผ่านนะคะอ่ะ